ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะ นี่เป็นการออกกำลังกายนะคะ เป็นการเดินช้าค่ะ จะได้ในเดินเร็ว จะได้ในช่วยของน่องของขาของก้นสะโพกได้หมดค่ะ โอเคค่ะ เดินไปเรื่อย เดินเดินใส่ตูดนิดนึง
เนี่ย
เดินไปทางนี้ค่ะ ไปทางนี้
ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ สวยสวย ใส่ตูดใส่เอวใส่สะโพกนิดนึง อย่างนั้นเยอะไปค่ะนิดหน่อย โอเค โอเค
อ๋อ เอาประมาณ
เดินอย่างน้อยเดินวันหนึ่งยี่สิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะถ้าไม่มีเวลา ถ้ามีเวลาสิบห้านาทีก็ได้ค่ะแต่เราต้องทำทุกวันให้สม่ำเสมอ เพื่อหุ่นที่สวย perfect
วันนี้เรามาออกกำลังกายกัน
เพื่อขาที่เรียว
วิธีการเดินเร็ว ทางนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เอามิครูมาสอนออกกำลังกายยามเช้ารับวันใหม่ ให้มีสุขภาพดีลดพุงลดต้นแขนต้นขาใช่ไหม
ใช่ ลดทุกส่วนค่ะของร่างกายได้หมดเลยค่ะ
ทุกส่วนเลยนะ
ได้หมดเลยค่ะร่างกายการเดินการเดินมันทำให้ระบบเอ่อ ระบบปอดค่ะทำงานดี
เราสามารถเป็นแขนไปด้วยได้ไหม
ค่ะได้ค่ะอยากลดอยากลดทุกส่วนเราสามารถแกว่งไปได้ค่ะเราทำไปได้เราทำไปคู่กันได้หมดเลยค่ะ ค่ะแกว่งแขนด้วยค่ะขาด้วยค่ะ เดินเดินเร็วอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆอย่างเงี้ยเอาน่องค่ะเอาน่องเป็นแข็งๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดิน
ขาขาแข็งๆใช่ไหม
เนี่ยนะคะแข็งๆอย่างเงี้ย ไปคล้ายๆหมดเรากึ่งวิ่งเนี่ยเนี่ย เอาเอาข้างหน้าด้วยไหมคะ
ออกข้างหน้าโอเคสวัสดีค่ะออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ที่สวนสมเด็จเตี้ยค่ะ เช้าวันละครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
อยากหุ่นดีหุ่นสวยต้องออกกำลังกายทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงด้วยกันนะคะรับวันใหม่สดใสและแข็งแรงอยู่เสมอ วันนี้มีเพื่อนมาคนหนึ่งค่ะทำงานด้วยกัน สวัสดี
อายุไหนวะจะดูหน้าตัวเอง
อ่า วันนี้มีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งทำงานด้วยกันมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
โอเค แนะนำตัวแค่นี้หน่อย
เมื่อกี้ นี่กี่กี่นาทีเลยเอามาเลย
กี่นาทีแล้วเอาออก